Loco Nuts.
เฮ้ยเด็กๆ มาช่วยกันหาผักสุดแสนอร่อยเอาไว้กินเป็นอาหารเย็นกัน
เย้
เฮียยังกล้วยนี่ไง
โอ้ชาลีกล้วยมันไม่ใช่ผักสักหน่อย เป็นผลไม้
ใช่ไปหาถั่วกัน
ถั่วเหรอ ฉันคิดว่าถั่วเป็นแค่ขนมกินเล่นซะอีก
กินผักกินผักกินผักผักมีประโยชน์ต่อเธอ
สีเขียวสีส้ม
เหลืองและแดงและสีอื่นอีกมากมายกินผักกินผักกินผักกินแล้วเพลิดเพลินมากมาย
กัดกรุบ
แถมกรอบกรอบ
เสียงดังป๊ะ
ผักมีประโยชน์มาก เคยลองยังผักบรอกโคลีเป็นพุ่มกลมสีเขียวเขียว
แล้วฟักทองล่ะเป็นไงเผาฟักทองช้ำไอศครีมไหม
ฉันชอบถั่วสีเขียวเขียว
และชอบข้าวโพดเหลืองบนจาน
ฉันไม่ ฉันชอบกินถั่วอบ
เพราะมันดูใหญ่เป็นก้อนๆกินผักกินผักกินผักกินแล้วเพลิดเพลินมากมาย
กัดกรุบ
แถมกรอบกรอบ
เสียงดังป๊ะ
ผักมีประโยชน์มาก
ฉันอยากได้ผักดอกกะหล่ำดอกไม้เหรอเป็นไงอะ
เป็นชนิดหนึ่งของผักกาดเราไม่มีทางอ้วนเด็ดขาด
กินแต่ผักมีประโยชน์เพราะมีวิตามินเอ
ก็เหมือนมันฝรั่ง
ขมด้วย กินให้เกลี้ยงไปเลย
กินผักกินผักกินผักกินแล้วเพลิดเพลินมากมาย
กัดกรุบ
แถมกรอบกรอบ
เสียงดังป๊ะ
ผักมีประโยชน์มาก
พริกใส่พวกเห็ดแครอท
มันฝรั่งกาลำดาว
มีอย่างหลากหลายมากมายทุกสิ่ง
ก็เหมือนชีวิตของเรา กินผักกินผักกินผักกินแล้วเพลิดเพลินมากมาย
กัดกรุบ
แถมกรอบกรอบ
เสียงดังป๊ะผักมีประโยชน์มากกินผักกินผักกินผักกินแล้วเพลิดเพลินมากมาย
ใช่เลยแถมกรอบกรอบ
เสียงดังป๊ะผักมีประโยชน์มาก
ขอถั่วอบเพิ่มหน่อยครับ
เออดูสิใครมาเยี่ยมเรา ลูกแมวสามตัวได้ทำถุงมือหายไปแล้วพวกเขาเริ่มร้องไห้ อ๋อคุณแม่ขาเราเศร้ามากค่ะไม่รู้ถุงมืออยู่ไหน เหมียว ฮะ ทำถุงมือหายเจ้าพวกลูกแมวดื้องั้นเธอคงอดกินพาย
เมียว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 งั้นเราคงอดกินพาย
อ่ะอ่ะฉันต้องอดกินด้วยหรือเปล่าเนี่ยอ่ะแค่แค่ถามดูนะนะ
ไม่หรอก เจ้าลูกแมวทั้งสามตัวเจอถุงมือที่หายและพวกเขาเริ่มร้องไห้ โอ้คุณแม่ขาดูนี่ดูนี่เราเจอถุงมือแล้วค่ะ โอ้ ดูนั่นสิ หาถุงมือเจอเก่งมากเลยจ้าเด็กๆมาเลยจ้ามากินพาย
พือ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 ตอนนี้เราจะกินพาย
ครีมกล้วยหอม
เยี่ยมแมวน้อย
ของโปรดเลย
เจ้าลูกแมวทั้งสามตัวใส่ถุงมือทุกตัวกินพายแป๊บเดียวหมดเลย โอ้คุณแม่ค่ะเรากลัวมากค่ะทำถุงมือเปื้อนหมดเลยโอ้ไม่โอ้เหมียวฮะเหมียวทำถุงมือสกปรกพวกลูกแมวดื้อเราฟังแล้วถอนหายใจ
เมียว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 
พวกเขาเริ่มถอนหายใจ พวกลูกแมวทั้งสามตัวไปซักถุงมือกันเสร็จแล้วก็ตากให้แห้ง เออคุณแม่ขาดูนี่ดูนี่เราซักถุงมือเสร็จแล้ว <gasps> ดูนั่นสิฮะอะไรซักถุงมือเองเก่งมากเลยเจ้าแมวน้อยเอาไปเล่นได้เลยจ้า
เมียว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 ตอนนี้เล่นได้แล้วนะ
ไหนใครเป็นลูกแมวแสนดี <laughs> ใช่หนูนั่นเอง
ยังมีเหลืออีกไหมครีมพายกล้วยหอมอ่ะ
<laughs> ชาลี
อ้าวดูตรงนั้นมีรถแทรกเตอร์เก่าๆ
ใช่
ไหนใครอยากนั่ง
<laughs> ผมครับผมครับ
หนูค่ะหนูค่ะหนู
<laughs> พาเราไปดูลิงด้วยนะครับ
<laughs> ชาลีในฟาร์มมันไม่มีลิงหรอกนะ
<laughs> เหรองั้นก็ตัวที่เธอดูอยู่นั่นไง
มาเถอะเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์พาไปดูสัตว์ทุกๆตัวเล
ล้อรถแทรกเตอร์มันหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปล้อรถแทรกเตอร์มันหมุนหมุนไป
หมุนไปรอบรอบ
ฟาร์ม
เฮ้ยแมวพวกนั้นเท่จังเลยอะฉันว่านั่นหมูนะ ไม่ใช่แมว ฉันแค่แซวเล่นเฉยๆน่ะลิลลี่ ฉันก็นึกว่ามันเป็นหมู เจ้าหมูบนรถแทรกเตอร์มันร้องอ้อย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 เจ้าหมูบนรถแทรกเตอร์มันร้องอ้อยอ้อยอ้อยร้องไปทั่วทั้งฟาร์ม bye bye ฉันว่ายังไงพวกแกก็เหมือนหมูอยู่ดี
ดูนั่นนั่นแพะบิลลี่
ฉันก็นึกว่าเขาเป็นแพะ แล้วบิลลี่อะไรเหรอ
เจ้าแพะบนรถแทรกเตอร์ร้อง
แบะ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 
เจ้าแพะบนรถแทรกเตอร์ร้อง
แบะแบะแบะร้องไปทั่วทั้งฟาร์ม ดูเจ้าไก่พวกนั้นนั่นสิ แล้วแม่ไก่ตัวใหญ่นั่นด้วย อ้าวเนี่ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่
เนี่ย
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ไก่ไก่บนรถแทรกเตอร์มันร้องคลัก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 ไก่ไก่บนรถแทรกเตอร์มันร้องคลักคลักคลักร้องไปทั่วทั้งฟาร์ม
และนี่ก็จะเป็นการนั่งรถเยี่ยมมากเลย
ตอนนี้ยิ่งดีกว่า ดูนั่นแกะ
แกะอยู่บนรถแทรกเตอร์ร้อง
แบะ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 
แกะอยู่บนรถแทรกเตอร์ร้อง
แบะแบะแบะ
ร้องไปทั่วทั้งฟาร์ม
แบะ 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 เอาดูที่ลูกแมวพวกนั้นสิ
ใช่
เหมียว แมวน้อยน่ารัก
โอ้
แมวน้อยอยู่บนรถแทรกเตอร์ร้องเมียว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 
แมวน้อยอยู่บนรถแทรกเตอร์ร้อง
เมียวเมียวเมียวร้องไปทั่วทั้งฟาร์ม มาแล้วจ้าหนูน้อย <laughs> ฉันชอบเจ้าตัวน้อย
มาเลยพวก อีกรอบหนึ่ง
ล้อรถแทรกเตอร์มันหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปล้อรถแทรกเตอร์มันหมุนหมุนไป
หมุนไปรอบรอบฟาร์ม
หมุนไปรอบรอบฟาร์ม
จะทำเสียงหมูด้วย ฉันรักสวนสัตว์
ฉันรักมากๆแบบมากกว่าเป็นพันหมื่นล้านเท่าเลยแหละ ส่วนฉันก็รักที่จะอยู่รอบๆพวกแมวเท่ๆ ฉันด้วย ไปสวนสัตว์กัน ไปไปไป เราจะไปดูพวกลิงด้วยไง
ยาฮู
เราจะไปดูพี่ช้างและจิงโจ้ตัวใหญ่ๆ ไปสวนสัตว์กันไปไป ดูสิได้เวลาให้อาหารแล้ว
ฉันเริ่มหิวแล้วเนี่ย
ดูสัตว์กำลังกินข้าวกลางวัน ดูที่คุณแรดสีเขียว
มัมมัมมัม
และมีแพนด้ากำลังกินไผ่
สวัสดีแพนด้าสบายดีไหม ดูลิงห้อยโหนกันไปมา กระโดดไปที่อื่นด้วยนะหัวเราะและร้องส่งเสียงปีนป่ายและยังกินกล้วยเก่งตลอดวันเหมือนฉันเลยไปสวนสัตว์กัน
ไปไปไป
เราจะไปดูพวกลิงด้วยไง
เรา
จะไปดูตุลามาจากเปรู
ไปสวนสัตว์กันไปไป
ไปกัน
พวกเขากำลังมีความสุขกันจริงๆ ดูดูสิพวกสัตว์สนุกกันหมูป่าตัวใหญ่หนักเป็นตัน
นั่นเพนกวินใส่ชุดทักซิโดอยู่
โอ้พวกเขาดูน่ารักจังเลย
ดูมีกรีซลีตัวใหญ่นั่น
ดูนั่นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ตรงนั้นเราไปดูจระเข้กัน
อ่ะบางทีอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปได้ไหมอ่ะ
คนขี้กลัวไปสวนสัตว์กัน
ไปไปไป
เราจะไปดูพวกลิงด้วยไง
เสือเบงกอลที่มาจากกาฐมาณฑุ
ไปสวนสัตว์
กันไปไป
โฮโฮโฮรอแป๊บหนึ่งนะ
อะไร
นั่นเสือชีต้าเหรอ
ใช่เลย
เห็นไหมชีต้าเขาวิ่งเร็วมาก
อุ้งเท้าของเขาดู
แข็งแรงมาก
ดูนั่นนั่นใช่หมีโคอาล่าไหมกระเป๋าหน้าท้องหายากจริงๆ
ใช่
มีสัตว์มากมายที่อยู่ที่นี่วันเดียวไม่พอต้องดูเป็นปี
และพวกเราเห็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นจากสัตว์ที่มีทั้งหมดในสวนสัตว์เสือโคร่งฮิปโปโปและหมี
ไป
ไปไปไป
เราจะไปดูพวกลิงด้วยไง
พักพวกและนกแก้วข้างขาว
และนกกระตั้วไปสวนสัตว์กันไปไป
ไปสวนสัตว์กันไปไป